อีกราย จนทหน่วยบินพิทักษ์ป่า ให้เมียสวมชุดเครื่องแบบ ขึ้น ฮอหลวง จากกรณี พลตต.พิษณุ อุณหตรี ผบจว.อุดรธานี มีคำสั่งให้ พตท.อรรคพล ยี่เกาะ สวัสดิ์กอกสืบสวน ภจว.อุดรธานี ไปปฏิบัติราชการประจำ สปก ภจว.อุดรธานี พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง หลังมีผู้ใช้ติ๊กต็อกชื่อแว็ก เค เอ็น จี พาคาเพิ่งเงิน โพสต์ภาพภรรยาของ พตท.อรรคพล ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ ขณะที่ พตท.อรรคพล ยังได้แต่งเครื่องแบบตำรวจเต้นถ่ายลงติ๊กต็อก ตามที่เป็นข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจเฟซบุ๊กปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านแฉพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่หน่วยบินพิทักษ์ป่าบ้านโป่ง ที่พาภรรยาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของหลวง พร้อมกับให้ภรรยาใส่เสื้อตัวเองมีชื่อระบุสังกัดชัดเจน โดยระบุว่า จนทหน่วยบินพิทักษ์ป่าบ้านโป่ง พาเมียที่เป็น พ่อรอรอในสังกัด สภนครศรีธรรมราช เขตหนึ่งขึ้นบินสำรวจด้วยเครื่องประจำหน่วย สแกรังเคอร์ ทรัพยากร รุ่น เอ็ม เอ็น อาร์ อี สองพันสองร้อยสิบห้า ให้เมียใส่เสื้อตัวเองมีชื่อระบุสังกัดชัดเจน ใส่แล้วบินได้ฉาบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชชาปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน เรื่องนี้โลกออนไลน์ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แห่กดแชร์รัวๆพร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับระบบราชการไทย เครดิตแหล่งข้อมูล เอฟ บี ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน